อ่ะ นี่ เห่าส่งเดชเสียงอะไรเป็นเห่าหมด ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออห่วงลูกห่วงลูก ห่วงลูกมัน นั่นก็กลัวพวกนี้เข้าไปหลบอยู่ด้านใน แบ่งกันนอนช่วยกันเลี้ยง สองตัวนี่ก็เหลือ ไอ้นี่ตัวไวโตไวจริง แม่หมีน้อยเนี่ย ยังก็รถไบเลอร์ตัว นี่ขนาดลูกหมา อยู่ข้างล่างไม่ลงไม่รู้อยู่กันนะ ไปอยู่ข้างในนะ สองตัวพี่น้องกันเนี่ยเขาทุกข์กันมาปล่อยสามตัวเนี่ย แม่เรือนลางแล้วก็แม่ดอกแล้วก็แม่พันจุดเนี่ย แม่พันจุดนี่เพิ่งจะมีลูกคอกเดียวคือไอ้สองตัวนี่มีไปแล้วเนี่ย เหลือลูกเหลืออยู่ตัวเดียวตัวเมียตัวเบ้อเร่อเลยอีตัว แม่เรือนลางเนี่ย ส่วนแม่ ดอกนั่นก็ลูกน่ารักแล้วคลอดตอนนี้เห็นเหลืออยู่ตัวเดียวคนก็ไปเลี้ยงแล้วสีเหลืองๆส่วนแม่พันจุดนี่ก็เพิ่งจะเริ่ม คลอดลูกเนี่ย ทีแรกมองว่า6ตัวนะมันเหลือ5ตัว ยังเล็กๆอยู่คลอดมาสัก 4-5 วันเนี่ยแม่นวล ก่อนมีลูกอยู่สองสามตัวถูกรถทับตายหมดแล้ว ก่อนอยู่กับแม่เป๋ แม่เป๋ก็ถูกรถทับตายไปชนตายไป นี่ก็เลยเหลืออยู่ตัวเดียว กิน ดูหงอยๆเลย ก่อนมันจะวิ่งดิกๆเนี่ย เราก็มีปัญญาให้แต่ข้าวมันอย่างอื่นก็นานๆก็ซื้อยาแก้เห็บหมัดมาให้มันกินทิ้ง น้อยกับลูก ไม่รู้มีลูกกี่ตัวเรามาเจอมันก็ ไม่เอามากินแล้วแหมกลัวอะไร ดูทำตื่น กินไป เรามาเจอก็ตอนลูกมันเหลือตัวเดียว มี นามีลูก พ่อแดงพ่อเฒ่าแดงนี่กับแม่ดำสองดำไอ้นี่ให้กินไม่กล้ากิน ดูดิ มันไม่ยอมกิน พอแล้วเดี๋ยวไปที่อื่นมั่งเนี่ย แดง แม่แดงหลังอานั่นแม่นีจ้าเนี่ย เดี๋ยวไปแย่งกินทางโน้นอีก ดำลุกเล็ก กับพ่อเขียวเขอะขะเนี่ย มันจะแย่งไอ้พวกนั้นกินแล้วนี่ยังจะมาแย่งเลย เดี๋ยวใจเย็น เนี่ยแล้วแม่ไปไหนอ้าวอยู่นี่แต่ห้าแม่ลูกนี่คนละข้อนี่จะโตเท่าแม่มันเลยตัวนี้ไอ้ดำสอง ดำกับแม่แดงนี่ก็ดำกับแม่แดงกัน แต่ โตไว เดี๋ยวแป๊บเดียว ยังไม่ทันไรหมดแล้ว เอาพอแล้ว ไปพอแล้ว ให้ตัวอื่นก็กินบ้างไป ไม่ไหว เก่งหน้าดูนะ ปุบละปามเก่ง พอแล้ว เดี๋ยวพอแล้วตัวอื่นกินตั้งแค่นี้พอแล้ว พวกนี้มาแย่งพวกนี้กินอีก มันมีจุดกินอยู่เอาไปไหนแล้ว ดูที่แม่สามดำแต่อันนี้ดำนี่อยู่ทางโน้น ล้ำเส้นมาอยู่นี่ เดี๋ยวอาหารเม็ดมันหน่อยเดี๋ยวเรียกพวกนี้ไปกินทางโน้น อ่ะแย่งกันอีกแล้ว สุดนะแม่สามดำ อยู่รวมนะ เดี๋ยวไปเจอแม่สองดำนี่แม่เดินสองดำ กินไม่ยอมหายใจหายคอนะ แม่สองดำเดิกเนี่ย แม่ดำผู้ดีกับแม่ดำหน้ายับเนี่ยอยู่รวมคงกระพัน หลายปีแล้วเนี่ย ไอ้แม่ แดงปิรันย่านั่นก็โดนรถชนตายไปแล้ว พ่อ อะไรนะนั่นก็ตายไปแล้ว ตาบอดยังไงแล้วเดินงุ่มงามงามรถทับตาย ปกติเยอะมากวันนี้ไม่รู้มันไปไหนกันหมด เหลือพ่อเสือดำแล้วก็พ่อ เนี่ยพ่ออังเคิลเนี่ย ต้องล่ามโซ่ไว้กลัวมันจะไปถูกรถทับตายแล้ว พ่อดำนี่ไม่กล้ามากินดู มากินเร็ว ไป ไปกินเร็วไป อังเคิลไป เนี่ยพวกนั้นนอนกินสบายเลย นี่ข้าวเหลือเยอะแยะไม่มีตัว หายไปไหนกันหมด เสือดำนี่กินเก่ง หลง อันนี้บรรดาแมวจร จากแหล่งเดียวกันแทบทั้งหมดเนี่ยคนเอามาปล่อยหรือว่ามันติดรถมาไม่รู้ ไอ้เราก็สงสารกันเนี่ยเลยต้องเอามาเลี้ยงไว้ที่บ้านเนี่ย3 ตัว 4 ตัว แต่ก็ยังดีมันเลี้ยงหนูหายไปหมดเลี่ยมเลย ตอนหนูอยู่มันทำลายข้าวของโอ้โหเสียหายหมดขี่รถพวก โลหะหรืออะไรเนี่ยเป็นสนิมแล้วก็ทำความสะอาดไม่ได้เสียหายมากตอนนี้หมดแล้ว ได้พวกนี้มาช่วย แม่บุญหลงกินเข้าไป นี่คือหมาจรที่เราเอามาเลี้ยงไว้ที่บ้านเนี่ย ปกติเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงเนี่ยทีนี้ว่าคนนู้นจองคนนี้จอง ว่าจะเอาแล้วก็เอามาให้พอเอามาให้จริงๆก็ไม่มีใครเอา ก็ต้องรับเลี้ยงดูไว้ทั้งหมด 4-5 ตัว นี่แม่สนตี้ นี่พ่อวิกล้อง อันนี้เจอเลี้ยงมันตั้งแต่อยู่ในท้องแม่มันนะ แม่มันก็คือแม่แดงปิรันย่า ถูกรถชนตายไปแล้ว นี่แม่สันติเอ้ยแม่ กาแฟตั้งก่อนเป็นแม่เบบี ก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นแม่กาแฟ มาออกมาเร็ว แม่ร้อยล้านไปแอบซุกอยู่นั่นแต่ว่าพ่อ ใหม่ล่าสุดแม่ร้อยล้านนี่ ตัวแสบสุดๆเนี่ยตัวเล็กกว่าเขาเพื่อน ไม่เคย ใครไปแย่ไม่ได้นะไม่ได้ล่าสุดสงสารมันกลัวรถทับตาย ก็มาอยู่ด้วยเนี่ยกลายเป็นว่าบ้านแคบๆเนี่ยอยู่ด้วยกันหลายชีวิต แต่พ่อบีแบก็ไปบ้านนู้นเดี๋ยวก็ไปรับตอนสายๆไปรับกลับบ้าน อีกตัวนึง คู่ปรับกันชอบกัดกันเรื่อยอีกสองตัวนี้ เข้าไปทำไมนะ ปกติที่ให้มันอยู่เนี่ยเป็นที่จอดรถเลยต้องเสียสละเอารถไปจอดที่อื่น ให้พวกนี้อยู่กันเนี่ยบ้านคับแคบ สนามหญ้าก็ไม่มีให้วิ่ง ตื่นเช้า ตีสี่ตีห้ามันก็เรียกปลุกแล้วก็ต้องปล่อยให้มันไปวิ่งข้างนอก ไปขี้ไปเยี่ยวอะไรก็ เราก็ตามเก็บกวาดเสร็จเรียบร้อย พอสายๆเราก็กินข้าวประมาณ7 โมงกว่าเดี๋ยวเราก็เอาข้าวให้มันกิน แม่บุญหลงนอนสบายเลย ให้เราจะนั่งก็ไม่ได้นั่งเนี่ยพวกมาจองไว้เนี่ย นี่ก็เอามาจากโรงเดือนดันน้ำ เอามาตั้งแต่เด็กๆไม่รู้ใครเอามาปล่อยไว้ได้ยินเสียงแมวร้องแมวแมวแมว อยู่4 วันทีแรกเราก็นึกว่าเป็นเสียงนกอีแซว ที่มันร้องแมวแมวแมว ที่ไหนได้ไปเจอสภาพ มอมแมม ก็เลยมาเลี้ยงเนี่ยตัวแรก แม่บุญหลง มาเลี้ยงเป็นตัวที่สองอยู่ที่โรง ดันน้ำที่เดียวกับแม่บุญหลง ตาสำท่าถูกน้ำเค็มเข้าผอมโกโลโกโส แล้วก็น้ำเค็มเข้าตาตาทำท่าจะบอดเนี่ยผอมเราก็เลยสงสารเอามาเลี้ยงเนี่ยตอนนี้ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ชื่อว่าแม่ ส้มแสด นี่ พอส้มสุกเอามาวันศุกร์ ไอ้นี่ก็มาตั้งแต่ตัวเล็กๆถูกหมาไล่กัดเนี่ย เราก็เลยสงสาร เอามาเลี้ยงเนี่ยตอนนี้โตใหญ่แล้ว ก่อนผอมก็โลโกโสนี่ล่าสุดคือแม่ของพวก น่าจะเป็นแม่ของไอ้ ส้มแสนนะเพราะมันอยู่ที่เดียวกันแล้วก็ตอนหลังมันคลอดลูกก็ลูกมันก็ถูก หมากัดตายหมดเลย แล้วเราก็เอาข้าวไปให้มันกินพอมันได้ยินเสียงรถมันวิ่งมารับเลย คราวนี้แมวเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยไว้ที่นั่นแล้วไม่มีใครเอาข้าวไปให้มันก็อด แต่หมาไม่ค่อยอดมีคนเอามาให้ เนี่ยชื่อว่าแม่ถุงทอง เอามาวันแรกก็ถูกหวยเลย ถูกหวยงวดแรกที่เอามานะ ให้ลาภให้โชคนี้ค่อยชั่วหน่อย เนี่ย ดีอย่างนี้พวกนี้มาอยู่หนูไม่มีเลยสักตัวตอนนี้ หนูมันทำลายข้าวของโอ้โหบอกไม่ถูกเสื้อผ้า ไอ้ของที่มันฉี่ใส่รถนี่มันกัดสายไฟไม่เว้นแต่ละวัน เอาไปให้ช่างทำไม่รู้กี่ครั้งนะสายไฟรถ ก็ เลี้ยงมันก็ไม่เปลืองที่เท่าไหร่มันก็อยู่ในบริเวณบ้านเลย เวลากินอาหารแล้วพวก ที่อยู่ที่บ้านเนี่ย นู่น แม่ร้อยล้านมันกินข้างใต้เลยไม่เอาไปไปกินของเราข้างนอกนู่น มาเร็ว นี่พ่อบีแบกลับมาแล้วนี่ไปอยู่บ้านนู้น เขาช่วยอุปการะเนี่ยไปกินข้าวอยู่นู่นมาอยู่บ้านยังไม่ยอมกินเลยกินนู่นมาอิ่มนะ นี่ พ่อบีแบ กินกับมังเบลอไม่ยอมกินเลยเนี่ย อิ่มแล้วเนี่ย พวกนั้นดูกินกันใหญ่ ก็มีกล้อง แม่กาแฟหรือตอนสมัยเด็กๆเรียกแม่เบบี ตัวเล็กนิดเดียวต้องแง่งงองแง่งโตไปเลยตอนนี้มันใหญ่กว่า ไอ้ เล็กร่องอีกใหญ่กว่าบีแบร์อีก แม่ตอนที่ยิ่งหนักก็ใหญ่ อย่างก็หมูไปแล้วดู ตัวตันหมดเลย พอบีแบร์ไม่กินเลยอิ่มแล้วเดี๋ยวเอาแบ่งให้พวกนั้นมันกินต่อเนี่ยดูสิ กินกันใหญ่นะดูสินะ อร่อยอร่อยแทบจะไม่ต้องล้างถ้วยล้างชามมันเลียหมดเลี่ยม พอบีแบร์ไม่กินเลย เหลือให้พวกนี้คนละทัพพีกินกันใหญ่ หมด แม่ตอนตี้เดี๋ยวก็ ไปดูเดี๋ยวคาบชามมาข้างนอกเพราะมันกินไม่ถนัด ไม่เอากาแฟ อย่าไปแย่งเขา ดูสิ ของเรากินหมดแล้วอย่าไปแย่งเขาอีก นกพิราบอีกหนึ่งฝูงเนี่ย โยนอาหารเม็ดให้มัน เม็ดอาหารเม็ดของหมานะ ปกติบางยี่ห้อไม่กิน แต่ยี่ห้อนี้มันกินหมดเลย ยี่ห้อลอตโต้เนี่ย แล้วราคาก็ไม่ค่อยแพง เราก็เลยซื้อยี่ห้อนี้ตลอด ตลอด หมามันก็ชอบกิน เนี่ยลูกหมาเนี่ยกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวเนี่ย ไปไล่มันทำไม อังเคิลนี่มันกวนจริงๆ ไม่กินแล้วไปไล่มันอีก นี่ น่ะ ดู โอ้โห มีแค่นี้กระป๋องเดียว ลูกเด็กเล็กแดง พอกินกัน ขอประทังชีวิตคนละเล็กคนละน้อย ให้ลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยเต็ม อ่ะ เดี๋ยว เอาให้ เอา ดู นี่กี่ตัว นู่นไม่ไปกินนู่นนะ มีอยู่หน่อยเดียวหมดแล้วนะ ดูดินะ มีอยู่แค่นั้น หมด หมด แม่ดำดุกดิกวันนี้อดวันหนึ่ง ดูที่มีอยู่แค่นั้นละหมดเรียบร้อยหมด ไม่รู้มันมาจากไหนกันเต็มไปหมดเนี่ย